โอเคนะครับสิน้องวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกสคริปต์นะครับผมก็สำหรับเอ่อสคริปต์นะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนะครับน้องชายแล้วก็ลิงก์ตัวรัน F นะครับผมก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมก็เป็นคลิปแยกต่างหากนะครับใครที่ยังไม่มีตัวรัน F เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อ่าก็อันนี้นะครับเป็นสคริปต์ที่พี่เอามาแจกนะน้องชายนะแล้วก็ทำการเปิด auto farm bone ไปเลยนะครับมันจะมีฟาร์ม bone นะแล้วก็เปิดฟาร์ม bone ไปเลยเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นความเร็วนะในการฟาร์ม bone ของเขานะครับจะประมาณนี้นะก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับก็ อาจจะนานๆทีลงนะครับหรืออาจจะลงทุกวันเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบ คลิปหนึ่งนาทีเกือบสองนาทีประมาณนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับผมก็สคริปต์ไม่มีคีย์เนาะ ก็สคริปต์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปิด auto farm level นะครับ แล้วก็เปิดไปเลยนะครับ นี่ ฟาร์ม bone ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับทุกคนอ่าอันนี้พี่ใช้ในเซิร์ฟธรรมดาเนาะอาจจะ lag นะ อ่ะตอนนี้ก็มาถึง เกาะใหม่แล้วนะครับเกาะเลเวลตันนั่นเองนะนี่นะครับก็ฟาร์มได้ทุกอย่างนะก็ฟังก์ชันก็มีเยอะนะครับทุกคนก็ลองไปศึกษาและใช้เอาแล้วกันนะครับงั้นคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับ